สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียว 3 ฮานอย พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับผม หวยฮานอยนะครับก็ไม่ได้ทำนานเลย หายไปนานเลย ก็ มาดูของวันนี้นะครับผม หวยฮานอย สูตรเม็ดเดียว ขอให้มาวันนี้ เด่นวันนี้ก็จะเป็น 9 นะครับผม 9 นะวันนี้ขอให้มี 9 มาเนาะ 9 นะครับก็จะมี 9 9 5 9 4 9 2 9 6 9 8 9 3 9 1 9 7 กัน 9 1 9 7 นะครับ3น้อยนะครับผมพิเศษปกติ VIP รอบที่เน้นนะครับ รอบที่เน้นขอเน้นปกตินะปกติ 40 VIP 40 นี่แหละ2ฮานอยนี่แหละ ขอให้มี 9 มา VIP 20% ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับ 95 นะ 95 94 96 95 94 96 อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 93 กับ 92 เอา 92 เอา 92 นะครับ 95 94 96 แล้วก็ 92 นะครับผม เรียบร้อยครับผมนะก็ นี่แหละวันนี้นะขอให้มี 9 มา ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีขอให้ทุกท่านโชคดีนะ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ